ยินดีกับแชมป์บุนเดสลีกาในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับกับห้างยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับโอ้โหเรียบร้อยครับ บาเยิร์นมิวนิกหมดสิทธิ์คำสร้อยนะครับล่าสุดทางห้างยาเลเวอร์คูเซ่นขยี้เบรเมนนะครับ5-0ซิลถาดบุนเดสลีกาสมัยแรกเป็นที่เรียบร้อย ทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นครับประกาศศักดาคว้าแชมป์บุนเดสลีกาสมัยแรกของสโมสรได้สำเร็จครับในฤดูกาลนี้นะหลังเปิดบ้านไล่อัดเวเดเบรเมนขาลอยครับ5-0เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยต้องการเอาชนะเพื่อคว้าแชมป์บุนเดสลีกาสมัยแรกโดยที่สลับให้วิกเตอร์โบนิเฟชนะครับลงตัวจริงในตำแหน่งของหน้าตัวเป้า เกมเริ่มมาได้8นาทีเลเวอร์น่าจะได้ประตูนำอย่างยิ่งครับเมื่อนาธานเทเลอร์หาจังหวะเปิดบอลจากขวาเข้าเขตโทษบอลเลยไปเสาไกลครับ ฮินกาปี้นะครับวิ่งสอดมาแบบแปรจ่อๆแต่ว่าทางมิเชลเซนเทรเลอร์นะครับ super save เอาไว้ได้อย่างวุดวิด และเจ้าถิ่นครับมาได้จุดโทษนาทีที่25ครับหลังผู้ตัดสินเช็ค VAR เหตุการณ์ที่โฮฟมันนะครับโฉบยิงบอลในเขตโทษแต่โดนฮูเลียนมาลาตินี่เนี่ยหวดข้อเท้าเต็มๆวิกเตอร์โบนิเฟสครับรับหน้าที่ยิงเข้าไปไม่พลาดครับกลายเป็น 1-0 แล้วอีก4นาทีถัดมาเลเวอร์เกือบได้เพิ่มจากการเตะมุมก่อนที่จบโจนาธานทานะครับได้ยิงติดเซฟของเซเทรเลอร์นะบอลยังคลุกคลิกกับวิกเตอร์โบนิเซฟได้ซ้ำอีกครั้งแต่ก็ติดเซฟอยู่ เลเวอร์เกือบได้ประตูที่2นาทีที่38ครับโฮฟมันเนี่ยผ่านบอลให้กับอัลลี่นะครับหลุดเข้าไปกดเต็มข้อด้วยซ้ายในเขตโทษแต่ว่าบอลชนคานสนั่นทำให้จบครึ่งแรกเลเวอร์นำอยู่เพียง1-0ครึ่งหลังนาทีที่59ครับฟอร์เรนเวิร์ดนะครับโอ้ที่ลงมาเป็นสำรองในครึ่งหลังมีโอกาสส่องหน้าเขตโทษครับหลังแนวรับทีมเยือนสกัดบอลเข้าทางแต่ว่าปั่นบอลหลุดกรอบออกหลังไปนิดนึง แต่นาทีถัดมาเลเวอร์เซนครับก็เอาจนได้ครับได้ประตูนำ 2-0 จากวิกเตอร์โบดิเฟตนะครับได้บอลตรงเขตโทษครับพลิกยิงโอ้จึงไหลให้คืนกรานิชาก้า ปั่นด้วยซ้ายเน้นๆ25 หลาบอลโค้งเบียดเสาเข้าไปอย่างงามนะครับ สกอร์ก็ไหลเป็น 3-0 นาทีที่ 68 ครับฟอร์เรนเวิร์ดเนี่ยรับบอลจากโรเบิร์ตอันดริชนะครับแล้วไม่มีใครเข้าใกล้จึงวางเท้ากดเน้นๆจากหน้าเขตโทษบอลพุ่งสายก่อนแสกหน้ามิเชลเซเทรเลอร์นะครับเสียบใต้คานอย่างสุดมหัศจรรย์ ช่วงท้ายเกมฟอร์เรนเวิร์ดครับมายิงอีก2ประตูนาทีที่ 83 แล้วก็ 90 กลายเป็นแฮตทริกของฟอร์เรนเวิร์ดไปเลยและช่วยให้เลเวอร์คูเซ่นครับเอาชนะเบรเมนไปขาดลอย 5-0 คว้าแชมป์บุนเดสลีกาสมัยแรกไปครองเป็นที่เรียบร้อย ยินดีด้วยนะครับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นครับผงาดคว้าแชมป์บุนเดสลีกาในฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยบาเยิร์นมิวนิกหมดสิทธิ์คำสร้อยนะครับ เป็นอะไรที่ต้องยินดีกับทางห้างยาทำจนได้ครับทำสำเร็จนะครับ ทางด้านของไบเยิร์นมองตาแบบปริบๆเลยครับหลังจากนี้ไป ยินดีกับทางชาบี้อลอนโซด้วยนะครับทำดีมากๆในฤดูกาลนี้ก็ได้แชมป์อย่างสมใจหวังนะครับสำหรับเลเวอร์คูเซ่นห้างยานะครับประกาศสักดาความยิ่งใหญ่ไปแล้วนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆ ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับแชมป์นี้ของเลเวอร์คูเซ่นก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับ ทิ้งท้ายกันหน่อยนะครับกับ YouScore 365 มาลุ้นฉ่ำรับหน้าร้อนต้อนรับสงกรานต์นี้นะครับโอ้โหทาง YouScore 365 จัดแคมเปญใหญ่ครับต้อนรับหน้าร้อนต้อนรับสงกรานต์ครับแจกของรางวัลมูลค่ารวมกว่า1ล้านบาทนะครับเพียงแค่เป็นสมาชิกก็ได้รับสิทธิ์ลุ้น iPad Gen 10 พร้อมแพ็กเกจดูบอลฟรีทุกสัปดาห์กันไปเลยครับแจกหนักแจกจริงแจกแหลกแจกไม่อั้น กิจกรรมเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่30เมษายนนี้เท่านั้นครับโอ้ถ้าใครสนใจก็แอดมาที่ @uscore365 มีแอดนำหน้าด้วยครับที่แอปเขียวบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลคุณจะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดส่วนลดเยอะแยะมากมายไปเลยครับฝากไปตามกันเยอะๆเพียงแค่เป็นสมาชิกก็ได้รับสิทธิ์ลุ้น iPad Gen 10 นะครับแล้วก็แพ็กเกจดูบอลฟรีกันทุกสัปดาห์โอ้มีมากกว่า40รางวัลนะครับฝากกันด้วยครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาครับแล้วก็ทิ้งท้ายกันกับแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันในฤดูกาลนี้ของเลเวอร์คูเซ่นนะครับเป็นภาพที่น่าจดจำมากๆเลยนะครับไปดูกันหน่อย